สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้เจอกับเพื่อนๆในค่ำคืนของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีใครโชคดีดวงดีถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันบ้างนะฮะขอแสดงความดีใจนะครับถ้าเกิดว่าได้ลาภลอยตรงนั้นกันมาใคร ยังดวงไม่ดีก็สู้ๆกันต่อไปนะฮะยังมีอีกหลายงวดให้แก้มือ <laughs> แต่ในส่วนของวันนี้เป็นวันเปิดประเทศวันแรกใช่ไหมครับนักท่องเที่ยวเดินทางมาโอ้แน่นขนาดนะในหลายๆหลายๆสายการบินนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณอันดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะต้องรอดู feedback นะว่าจากนี้ไปเนี่ยเข้าใจว่านักท่องเที่ยวน่าจะแบบว่าเดินทางเนี่ยเข้ามาในบ้านเราเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆแน่นอน มาเฝ้ารอนะฮะว่าเขาจะกลัวเรานะฮะหรือว่าเราเนี่ยควรจะกลัวเขา <laughs> ก็ว่ากันไปตามสถานการณ์นะฮะแต่ก็อย่ากาดตกแล้วกันนะครับเพื่อนๆทุกคนเป็นห่วงเป็นใยเสมอเนาะ ทุกคนครับในสุดสัปดาห์นี้มี MotoGP นะที่โปรตุเกสผมนั้นได้ทำตารางแข่งขันเอาไว้แล้วในหน้าชุมชนนะฮะ ในหน้าชุมชนครับวันศุกร์นี้จะเริ่มต้นแล้วไปแคปหน้าจอไปบันทึกเอาไว้ แล้วก็ไปติดตามผมได้ใน Facebook Fanpage Biker Man เพื่อชาวสองล้อทุกสายพันธุ์ หรือจะเป็น Biker Man คนรัก MotoGP นะฮะในทาง Facebook อันนั้นโพสต์ปักหมุดเอาไว้ไปแชร์ให้หน่อยก็จะดีฮะแชร์หาเพื่อนบอกเพื่อนกันหน่อยครับกันไว้บันทึกกันไว้จะได้ไม่พลาดจะได้ไม่หลงไม่ลืมกันนะเมื่อถึงเวลาการแข่งขันเพราะว่าตัดสินแชมป์โลกไปก็จริงนะครับแต่สองสนามเนี่ยอาจจะมีนักแข่งบางคนนะที่ต้องการสถิติเพิ่มต้องการผลงาน เพิ่มประดับโปรไฟล์ตัวเองดังนั้นความมันเร้าใจเนี่ยมีแน่นอนนะฮะช่องทางการรับชม ในส่วนของ พี พี ที วี ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้า จะไปรับชมทางช่องทางออนไลน์เนี่ยผมจะสะดวกแบบนั้นมากกว่าก็คือพิมพ์ลงไปฮะสปอร์ทีวีนั่นแหละผมก็ทำ wording ไว้ตรงนั้นนะฮะตรงใต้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 ตารางเวลานั่นแหละไปดูเอานะฮะว่าจะต้องพิมพ์คำไหนไปค้นหาตรงไหนยังไงกันบ้างเนาะ อ่ะเกริ่นมายาวพอสมควรทีนี้ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้เราจะพูดถึงคนบ้าทีมนะครับ เอฟ ซี Suzuki มาคุยกันหน่อยสิ ไม่ต้องเป็น เอฟ ซี Suzuki ก็ได้นะครับใครที่เฝ้าดูผลงานของทีมแชมป์เก่าในปีที่แล้วมาในปีนี้แชมป์หลุดลอยไปจากมือพวกเขาซะแล้วนะจวนเมียหมายเลขสามสิบหกครับณตอนนี้ ทำโพเดียมได้แค่ห้าโพเดียมยังไม่ชนะทั้งสองคนยังไม่ชนะครับ แล้วก็อยู่อันดับที่สามในตอนนี้ก็คือตามหลังอันดับสองเปโก้อยู่ยี่สิบเจ็ดแต้ม กับอีกสองสนามฮะ ดังนั้นก็ถือว่าจอห์นเมียยังมีโอกาสที่จะได้ลุ้น รองแชมป์โลกกันอยู่กับเปโก้ถ้าเกิดว่าเปโก้ไปพลาดหรือจะไปมีอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจอห์นเมียตอนนี้ส่วนต่างยี่สิบเจ็ดแต้มเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ขาดนะฮะดังนั้นก็รอกันไป สำหรับห้าโพเดียมที่เกิดขึ้นนะครับที่ดีที่สุดก็คือที่ออสเตรียนะฮะ Red Bull Ring เวทที่หนึ่งเจ้าตัวนั้นคว้าโพเดียมอันดับที่สองฮะ ก็คือทำ fastest lap ด้วย แล้วก็ไปออกจากการแข่งขันสองครั้งนะฮะที่ฝนตกในฝรั่งเศสเรอมองอันนั้นออกจากการแข่งขันทั้งคู่เลยนะทั้งอเล็กลินก็ก็ล้มไม่เหมือนกันแล้วก็ล่าสุดนะฮะจอห์นเมียก็มาพลาดล้มก็คือไปชนกันกับไดโลเปทุชีตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับเลยทำให้รูปการออกมาในแบบนี้ การลุ้นแชมป์โลกในปีนี้ของ Suzuki ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเจอความยากลำบากมาตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลฮะ เมื่อยามาฮ่านั้นมาดีเรียกว่ามาดีทั้งคู่ครับ ยามาฮ่ามาดีในขณะที่คู่แข่งอีกคนคนสำคัญอีกเจ้าหนึ่งก็คือดูคาติเนี่ย อาจจะยังไม่คงที่ เท่าไหร่เราเลยคิดนะฮะว่าหรือว่า Suzuki จะได้ไปไฟกับทาง ทางยามาฮ่าซะแล้วแต่ไปไปมามากลายเป็นว่าช่วงกลางฤดูกาลมาเนี่ยดูคาติเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางนะฮะ แล้วก็ฉกชิงเอาตำแหน่งผู้ชนะไป ในขณะที่ Suzuki เนี่ยเจอปัญหา ทั้งคู่ก็จะเจอปัญหาเดียวกันนะฮะเป็นปัญหาที่สืบเนื่องมาจากฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นก็คือไม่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 สามารถทำวันเสาร์ได้ดี ซ้อมก็ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่วันเสาร์ในการ qualify เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีสักครั้งไหมที่ Suzuki เขาสตาร์ทแถวหน้าหรือว่าแถวสองแทบจะไม่มีนะฮะ เต็มที่ก็จะอยู่ประมาณแถวสามฮะ อาจจะอยู่ประมาณที่เจ็ดที่แปดที่เก้าดีสุดแหละนะ ไม่เคยที่จะโผล่มาหนึ่งในหกแทบแทบจะไม่มีเลยฮะ แม้ว่าผลงานของทั้งสองคนใน race การแข่งขันวันอาทิตย์เนี่ยจะดี คือมีความโดดเด่นตรงที่ว่าไล่ทอนลำดับได้เก่ง ไล่แซงได้เก่ง เรียกว่าการแซงนี่เฉียบขาดทั้งนั้นนะฮะอเล็กลินพิสูจน์ให้เราได้เห็นหลายครั้งนะฮะว่าเขาสตาร์ทนู่นนะครับอันดับที่ สิบสอง สิบสาม แต่เจ้าตัวยังสามารถที่จะต่อสู้เพื่อโพเดียมได้เลยนะฮะในบางสนามเนี่ย มันก็ไม่ธรรมดานะฮะหรือแม้กระทั่งจอห์นเมียก็เหมือนกันนะครับ เขาอาจจะ qualify มาไม่ดีแต่สามารถที่จะออกสตาร์ทได้ดีนะครับพุ่งขึ้นมามีโอกาสได้ลุ้นหัวแถวอยู่บ่อยๆหรือไม่ก็คือการไล่แซงอันโดดเด่นนั่นเอง แต่ทุกคน มันไม่เพียงพอฮะที่จะทำให้ ที่จะทำให้ได้ลุ้นแชมป์โลกโดยเฉพาะในรายของอเล็กลินนะฮะปีนี้พลาดล้มเยอะฮะแล้วก็จบด้วยเลขสองตัวเยอะมาก ถามว่านักแข่งสองคนนี้อยู่ในระดับไหนอยู่ในระดับหัวแถวได้ไหม ถ้าจะไม่อคติเกินไปนะฮะ ผมก็มองว่าทั้งคู่เนี่ย ก็อยู่ในระดับหัวแถวนะ บางคนอาจจะมองว่าเอ้าคุณปุ้ยคุณบอกว่าอยู่ในระดับหัวแถวแล้ว ทำไม ถึงคะแนนมันถึงออกมาในแบบนี้ คือสองคนนี้เขาจะมีความแตกต่างด้านฟอร์มการขับที่เรียกว่า เยอะต่างกันเยอะฮะขวากับซ้ายได้แยกทางกันชัดเจนเลยอเล็กลินจะเป็นนักแข่งที่ดุดันฮะ ดุดันมากแล้วก็พลาดล้มบ่อยแล้วการล้มของเขาเขาอยู่ในอันดับในตำแหน่งที่ดีๆทั้งนั้น คืออาจจะดุดันเกินไปเกิน limit เกินไป ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะนะลุงๆนะครับนึกถึงนักแข่งเมื่อก่อนตำนาน Suzuki หนึ่งเดียวคนนี้ฮะหมายเลขสามสิบสี่เควินชวานเนี่ย อันนี้จะคล้ายๆกันนะฮะก็คือถ้าไม่ล้มเนี่ยก็มีโอกาสชนะหรือว่ามีโอกาสลุ้นหัวแถวแต่ถ้าพลาดก็พลาดยาวเลยนะนั่นก็คืออาจจะเป็น moment ที่คล้ายๆอาริกลินหมายเลขสี่สิบสองด้วยนะแล้วเจ้าตัวปีนี้เป็นคุณพ่อป้ายแดงด้วยสิ <laughs> จะทำให้นิ่งขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าในปีหน้าก็คอยดูกันนะครับ และในส่วนของจอห์นเมียที่บอกว่าแตกต่างก็คือ จอห์นเมียจะมีความสุขุมกว่า นะครับคือไปพลาดล้มตอนนั้นฝนตกเราพอที่จะเข้าใจได้นักแข่งหลายคนก็พลาดล้มที่เลอมองอะนะ แต่มาในที่ล่าสุดเนี่ยอันนี้ก็พลาดไปก็ถือว่าสถิติการล้มก็ไม่ถือว่าเยอะฮะ ดังนั้นความนิ่งความสุขุมความรอบคอบจะไปตกอยู่ที่จอห์นเมียซะมากกว่า แต่ถ้าระยะหวังผลเนี่ยเรกลินจะได้กว่าแต่ถ้าหวังไม่ได้คือล้มอ่ะ <laughs> คือจะมาประคับประคองจะมา ค่อยๆไต่อันดับหวังว่าจะจบการแข่งขันแน่นอนแบบจอห์นเมียไม่ใช่ฮะ ดังนั้นถ้าเรกลินไม่พลาดเนี่ยผมถึงได้บอกไงว่าเขาสามารถต่อสู้เพื่อหัวแถวได้ รวมทั้งจอห์นเมียเหมือนกันนะฮะแต่จอห์นเมียอาจจะไม่ได้ไม่ได้ว่าพลาดตรงนี้แต่การสตาร์ทการอะไรมันก็มีส่วนสำคัญ คือแผนที่จะใช้ความเขาเรียกว่า ความนิ่งในโพเดียมเนี่ยจบแต่ที่เท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องรอนะฮะคือมันจะมีเงื่อนไขอยู่เงื่อนไขเดียวฮะถ้าเกิดว่าผลงานของ Suzuki ถ้าเป็นไปในรูปแบบนี้ เป็นเงื่อนไขหลักๆใหญ่ๆเลยก็คือจะต้องรอให้คู่แข่งคนสำคัญพลาด ปีที่แล้วมันมันใช่ ปีที่แล้วแฟบพลาดฮะ ก็คือพอดีได้ในช่วงประมาณเกือบๆจะครึ่งทาง นะพอพักครึ่งหลังมาปุ๊บเนี่ยแฟบพลาดนะในขณะที่จอห์นเมียก็ไม่ได้ชนะอะไรหรอกแต่ก็ไม่เคยพลาดเลยเนี่ยฮะแผนแบบนี้มันมันเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ได้แค่ในปีที่แล้วแต่พอมาในปีนี้ยามาฮ่านิ่งมากครับ สนามที่แฟบพลาดก็คือสนามที่ฝนตกซึ่งมันมีไม่เยอะ แต่คำว่าฝนตกหมายความว่าเจ้าตัวก็ประคับประคองเอาให้ติด top สิบหรือว่าได้คะแนนที่มันดีๆ อย่างในเลอมองเนี่ยก็ยังยังมีโพเดียมได้เฉยเลยเห็นไหมฮะ แล้วก็ที่เฮเรสอาร์มปั๊มเล่นงานแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ที่กระตันยาหรือเปล่าครับที่ซิปมันหลุดออกไปนะฮะกรณีดราม่าตรงนั้นนะ แต่จอห์นเมียก็เหมือนกันนะฮะจอห์นเมียก็จะมีจุดอ่อนที่คล้ายๆคู่แข่งคนสำคัญของเขาด้วยก็คือฝนมาเขาจะเป็นปัญหาทุกครั้งเลย แม้จริงอยู่นะว่าการที่ฤดูกาลหนึ่งมันมีฝนตกแค่ สองสาม ครั้งมันไม่มีผลอะไรมากมายถ้าจะคิดมุมนี้นะถ้า คุณตุนคะแนนตอนที่สนามแห้งๆได้นะฮะในสนามที่มันผ่านมาที่ฝนยังไม่ตกเนี่ยแต่กลายเป็นว่าเขาก็ ไม่สามารถที่จะทำได้ดีในตรงนั้น โพเดียมห้าครั้งแต่ยังไม่ชนะฮะ ในขณะที่ คู่แข่งคนสำคัญ ชนะไปถึงห้าครั้ง มันก็เลยเป็นส่วนต่างที่ค่อนข้างเยอะ นะถามว่าตรงนี้ Suzuki มีปัญหาอะไรกับเรื่องของ เครื่องยนต์เรื่องของรถแข่งเรื่องของในทีมในอะไรไม่มีแน่นอนนะฮะแต่มันจะไปมีผลถึงขนาดว่าหลุดแชมป์โลกไปขนาดนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมบทวิเคราะห์ของผมไป ประเด็นแรกก็คือสิ่งที่เขาเปลี่ยนไปนะฮะกับการที่ไม่มีผู้จัดการทีมคนเก่งดาวิเด บิวิโอฮะหรือว่าลุงเดของพวกเรานี่แหละ บิวิโอหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างโอ้โหน่าเหลือเชื่อนะฮะที่พา Suzuki คว้าแชมป์โลกได้ในปีที่แล้วเนี่ย สุดท้ายเจ้าตัวก็ช็อกวงการนะครับด้วยการประกาศแยกทางกับ Suzuki ผ่านพ้นไปความสำเร็จยังความกลิ่นแชมป์โลกยังไม่จางหายยังหอมหวนอยู่เลยเนี่ย ด้วยการเบนเข็มไป อยู่ใน เอฟ วัน นะฮะก็ไปเป็นหนึ่งในทีมบอสของทางอัลพีน แล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยสิฮะผมมองว่าผ่านเลยนะใครที่ได้ติดตาม เอฟ วัน ในฤดูกาลนี้จะเห็นนะครับว่าผลงานของทีมอัลพีนก็ไม่ธรรมดาฮะ แล้วลุงเดย์ไปอยู่ปีแรกก็ถือว่าจะได้แต่นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ Suzuki เขาขาดหายไปนะฮะและคนที่มารับหน้าที่ขัดตาทัพแทนแบบชั่วคราวแบบหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ เป็น big boss นะฮะเป็นนายเจ้านายของทาง Suzuki เลยนะฮะก็นายใหญ่ ลงมาขัดตาทัพแทนก็คือชินิจิซาระ ปกติตำแหน่งของเขาก็คือเป็นหัวหน้าโปรเจกต์ MotoGP ของ Suzuki แต่ แน่นอนนะฮะว่า Suzuki ก็ไม่ได้ว่าทีมที่มีงบประมาณมีอะไรเยอะแยะมากมายแม้ว่าจะคว้าแชมป์โลกได้มันมาก็ตามเนี่ยแล้วจะมาเจอปัญหาเรื่องของโควิดของอะไรเข้าไปอีกนะสุดท้ายชินิจิก็เลยเรียกว่าจะต้องรับหน้าที่ตรงนี้เพิ่มรับงานเพิ่มเข้าไป นั่นก็คืออาจจะเป็นในส่วนหนึ่งนะครับกับการประสานงานกับการ ทุกสิ่งอย่างโดยรวมนะครับที่มันอาจจะไม่ได้คล่องตัวมันอาจจะไม่ตรงประเด็นเหมือนกับตอนที่มีลุงเดย์อยู่เมื่อปีที่แล้ว นี่คือความต่างหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามีผลแน่นอนนะฮะกับผลงานโดยรวมของทีมแล้วก็ พอมันเป็นไปในแบบนี้ชินิจิซาระนะครับก็ประกาศว่าไม่ไหวแล้ว ปีหน้าจะต้องหากุนซือผู้จัดการทีมแบบจริงๆมา เพราะว่ามาอย่างนี้เขาอาจจะดูแลกันไม่ไหวประมาณนั้นนะนะครับแต่ยังไม่ได้ชัวร์นะว่าจะเป็นใครบอกแต่เพียงว่ามีแน่นอน กุนซือหลายๆคนที่ว่างงานอยู่นึกไม่ออกนึกถึงชื่อใครบ้างให้อยากให้ใครมาคุมทีม Suzuki บ้าง นะหรือว่าจะเป็นลุงเควินชวานฮะเอาไหม <laughs> เห็นลุงแกไปป้นเปี้ยนอยู่ในพิท Suzuki ในหลายสนามเหมือนกันนะครับเป็นห่วงเป็นใยนะฮะ อ่ะแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือเป็นในส่วนของการ อัปเกรดตัวแข่งจริงอยู่นะว่า ทำเครื่องยนต์ไม่ได้เพราะว่าถูกกฎกติกาเนี่ย เรียกว่า ล็อกเอาไว้เขาห้ามตอนหน้าเขาห้ามไม่ไม่ไม่ให้มีการพัฒนาเครื่องยนต์นะทั้งปีสองปีแล้วเนี่ย แต่แต่ปีหน้าทำได้นะฮะ ตามอย่างอื่นยังทำได้นะทุกคนได้เห็นว่าทีมอื่นเขาก็จัดนู่นจัดนี่เข้ามานะครับวิธีการปรับตั้งกับเซตค่าต่างๆนะครับชิ้นส่วนภายนอกแอโรไดนามิกเนี่ยทำแต่ Suzuki กลับกลายเป็นว่าไม่ค่อยได้ทำฮะ สิ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงของ Suzuki ที่เด่นชัดจริงๆที่เห็นได้ชัดก็คือหนึ่งล่ะเป็นในเรื่องของแชสซีตัวใหม่ที่เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อสองสนามที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เป็น ระบบปรับความสูงของสูงต่ำของด้านท้ายหรือว่า ride height อ่าตัวนี้ซึ่งดูคาติก็เอานำมาใช้ก่อนใครเพื่อนอยู่แล้วล่ะแล้ว Suzuki ก็เอามา แล้วจอห์นเมียนะครับหมายเลขสามสิบหกบอกว่าโอเคชอบอ่ะ นะไอ้เจ้าตัวนี้ตอนนั้น Suzuki ยังมีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์โลกฮะตอนที่ไปติดอุปกรณ์ อ่า ไรไฮมาเนี่ย คือยังคงเรียกว่าคู่ขี้สูสีกับดูคาติแล้วแฟบเองก็ยังไม่ได้ว่าออก ขาดลอยในแบบนี้เจ้าตัวถึงกับออกปากชมนะเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละมันจะพาผมป้องกันแชมป์โลกว่าอย่างนั้น แต่อาเล็กลินอาเล็กลินไม่ชอบฮะ สี่สองไม่ชอบแต่สามสิบหกชอบเออมันเป็นยังไงนะก็อย่างที่ผมบอกไปว่าสไตล์การขับของทั้งคู่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงไงดังนั้นการที่มีอุปกรณ์ มาสักอย่างหนึ่งเนี่ยความเห็นของนักแข่งมันจะไม่ตรงกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถูกป่ะ ทีนี้ มาที่แชสซีตัวใหม่ซึ่ง แชสซีตัวนี้คอนเซ็ปต์บอกว่า ออกแบบมาเพื่อที่จะให้สองนักแข่งเนี่ยเบรกได้หนักขึ้น ยกได้ลึกขึ้น ทำไมจะต้องเบรกหนักยกลึกฮะเพราะว่าสูบเรียงครับทั้งสองค่ายทั้ง Suzuki เองทั้งยามาฮ่าเองเนี่ยเสียเปรียบพละกำลังเครื่องยนต์ของสูบวี ดูคาติเนี่ยทิ้งเป็นทุ่งแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหม ดังนั้นการที่จะลดทอนความเสียเปรียบลงก็คือถ้าเจอทางตรงเมื่อไหร่เนี่ย จะต้องขยับเข้าหาโค้งเนี่ยให้ระยะที่ใกล้กว่าสูบวีเขาใกล้กว่าดูคาติเขานั่นหมายความว่าจะต้องเบรกให้ช้ากว่าเดิม ซึ่งความเสี่ยงก็คือการเบรกในระยะที่กระชั้นชิดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเบรกมันไม่ดีจริงๆถ้าเกิดว่าแชสซีระบบ balance รถมันไม่ดีจริงๆนักแข่งไม่ฝีมือจริงๆร่วงฮะหน้าพับฮะเอารถไม่อยู่วิจัยกรวดวิจัยฝุ่นครับ ดังนั้น แชสซีตรงนี้ก็ออกแบบมาเพื่อเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะฮะแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ตอบโจทย์หรือมันยังปรับเซตไม่ถูกต้อง ไม่เข้าที่เข้าทางหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่อย่างว่าในอีกสองสนามนะครับไม่แน่นะอาจจะเป็นเบรกดีที่ สนามที่โปรตุเกสก็ได้ ใครจะไปรู้รวมทั้งที่วาเลนเซียด้วยนะฮะเป็นสนามที่นักแข่งสเปนอย่างจอห์นเมียกับอเล็กลินทั้งคู่ก็เป็นสเปนเนี่ยก็น่าจะถนัดหรือเปล่า นะครับทุกคน อาทีนี้ถ้าลองเป็นปีหน้าจะมีโอกาสหรือเปล่า มันก็พูดยากอยู่เหมือนกันนะว่าจะมีหรือไม่มี คือสิ่งที่ยังไม่เห็นแน่นอนว่าทุกค่ายก็ยังไม่เห็นหรอกเรื่องของรถแข่งว่าจะมีแนวทางการพัฒนาในรูปแบบไหนอย่างไรกันบ้างเปิดโอกาสให้จัดหนักจัดเต็มเนี่ย แต่เข้าใจว่าในส่วนของผู้จัดการทีมในตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะตกลงจะเป็นใคร Suzuki นี่จะมีเงินจ้างหรือเปล่าฮะถ้าจะเอาผู้จัดการทีมระดับที่เคยพาทีมนั้นทีมนี้เป็นแชมป์โลกมาเนี่ยก็มีว่างงานอยู่ สองสาม คนเหมือนกันนะ ดังนั้นก็รอลุ้นนะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนในส่วนของการวางแผนผังองค์กรใหม่ของ Suzuki ในปีหน้าพวกเขายังคงเป็นทีมที่ยังไม่มีทีมรองนะครับหลายคนถามผมว่าเอ๊ะทำไมคุณปุ้ยถึง Suzuki ถึงไม่มีทีมรองกับชาวบ้านชาวช่องเขาสักทีนึง เรื่องเดียวเท่านั้นฮะสั้นๆเรื่องของเงินของงบประมาณฮะ การทำทีมรองเนี่ยคุณจะต้องเรียกว่ามีทุนในการที่จะทำเครื่องยนต์ออกมาเผื่อทีมรองด้วยนะฮะ ดังนั้นกับเรียกว่าองค์กรที่เล็กๆแค่ตรงนี้เนี่ยถือว่าได้ลงมาทำทีมลงแข่ง MotoGP เนี่ยได้ผมก็ว่าเขาพวกเขาเก่งแล้วฮะแม้กระทั่งใน World Superbike ก็ยังไม่มีเลย เออนะฮะไอ้ประเด็นนี้ก็ถูกถามหลายๆท่านก็ถามผมมาเหมือนกัน แต่ก็ไปลงโยนหินถามทางอยู่เหมือนกันนะฮะใน ประมาณสองสนามมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับยังไม่ได้ลงเต็ม อาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่า Suzuki น่าจะกลับมาในเวที World Superbike ในช่วงอนาคตข้างหน้าหรือเปล่านะแต่ไม่ใช่ปีหน้าแน่ๆละปีหน้าอาจจะส่งประมาณว่า wild card แบบนี้นะครับลงมาสักสนามหนึ่งสองสนามสามสนามก็ว่าไปนะฮะแต่ยังไม่ได้แข่งเต็มๆนั่นก็คือเป็นในส่วนของงบประมาณอยู่นะดังนั้นจะบอกว่า Suzuki เนี่ย ถ้าเป็นในเรื่องของนักแข่งนี่มี ยังมีความแข็งแกร่งนะครับในส่วนตัวผมมองในในปีหน้านะ ยังมีความแข็งแกร่งอยู่แต่ผมอาจจะกังวลอยู่เรื่องเดียวนะฮะก็คือเรื่องของการพัฒนาฮะที่พวกเขายังเป็นทีมเล็ก แล้วพวกเขามาสะดุดเรื่องของการทำงานก็คือการไม่มีผู้จัดการทีมที่อาจจะมีความคล่องตัวเท่าไหร่นักเนี่ยผมว่ามันอาจจะมีผลในปีหน้าก็ได้คือการพัฒนารถเนี่ยเขาเริ่มต้นกันมานานแล้วฮะทุกคนทุกคนทุกทีมเนี่ยเขาไม่ใช่ว่ายังไม่ทำนะเขาทำกันมาแล้วดังนั้นมันก็คาบเกี่ยวมาตั้งแต่ตอนนี้นะครับที่การทำงานของ Suzuki เหมือนมันจะติดติดขัดขัดอยู่เหมือนกันทั้งในสนามทั้งนอกสนามเนี่ยผมก็เลยมองว่า ถ้าจะเสียเปรียบก็คือคงจะไปเสียเปรียบเรื่องของตัวแข่งเรื่องของรถแข่งครับ แต่เรื่องของนักแข่งเนี่ยนักแข่งยังอายุยังไม่เยอะนะยังประสบการณ์แต่ประสบการณ์นี่พอตัวแล้ว ถือว่าเป็นนักแข่งในเจนใหม่นะครับที่ฝีมืออยู่ระดับหัวแถวกันแน่นอนนะอ่ะดังนั้นก็ถือว่าถ้า ปีนี้ไม่แน่ใจว่าจะจบอันดับไหนนะสองกับสามยังไม่ยืนยันแต่กับการเสียแชมป์โลกไปให้กับยามาฮ่าผมมองว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะฮะ คืออย่างน้อยช่องว่างคะแนนเนี่ย ผมว่า เอฟ ซี ของ Suzuki น่าจะรับได้อยู่นะถ้าเกิดว่า ไม่สามารถป้องกันแชมป์โลกแล้วนู่นนะครับหลุดไปไม่ติด top สิบเลย หรือบางทีหลุดไปที่เจ็ดที่แปดนู่นในอดีตมันมีฮะ แชมป์โลกที่อาจจะเรียกว่าพอเป็นแชมป์โลกปีนี้พอปีต่อไปเนี่ยอันดับล่วงไปเยอะเนี่ยแต่ของ Suzuki ถ้าประเมินเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยถือว่ายังคงยอดเยี่ยมนะฮะแม้จะเสียแชมป์โลกก็ตามดังนั้นปลอบใจให้กำลังใจนะทีมเล็กหัวใจใหญ่คนบ้าทีม Suzuki ทีมนี้ครับโอเคฮะลากันไปก่อนเจอกันในพรุ่งนี้สวัสดีทุกคนครับ